ทุกคนรู้จักร้านทองเอกจิวเวลรี่กันไหม นอกจากเราจะขายทองสวยๆแล้วตอนนี้เรากำลังทำบางอย่างที่โคตรท้าทายกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของพนักงานทุกคนกับการแข่งขันลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนกติกาง่ายมากเข้าแข่งขันจะมีเวลา
ตอน เรา กับ ภาพ กติ ผู้
1 เดือนลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุด
เพื่อลด
แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขบนตาชั่งเราจะวัดผลจากเปอร์เซ็นต์น้ำหนักที่ลดลงทำได้เยอะที่สุด
เพราะเรา ใคร
รับไปเลยเงินรางวัล
เงิน
10,000 บาท และนี่คือเหล่าผู้กล้า
สวัสดีค่ะ ปิ่นมุกนะคะ แผนกหน้าร้านไลฟ์สดค่ะ น้ำหนักเริ่มต้นที่ชั่งเมื่อกี้คือ 66.4 ค่ะ จุกๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ น้ำหนักเริ่มต้นที่897ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ น้ำหนัก เริ่มต้นอยู่ที่ 60 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบียร์นะคะ น้ำหนักเริ่มต้นอยู่ที่ 104.2 โลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกอยใจค่ะ น้ำหนักเริ่มต้นอยู่ที่ 86 กิโลกรัมค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 104 โลค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวผู้ชายอุ้มไม่ขึ้นค่ะ
เพราะอยู่ชั้น 4 ค่ะ แล้วเดินขึ้นมาหอบก็เลยโดนให้เขามาร่วมรายการค่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
โดนเขาให้มาร่วมรายการค่ะเพราะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
พี่ๆเขาให้หนูมาร่วมรายการค่ะ เพราะว่าเขาเป็นห่วงสุขภาพหนู
ก็คือปกติเนี่ยเป็นคน รักสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะกินพวกผักไก่โปรตีนออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วค่ะ แต่บังเอิญว่ามันผิดสูตรค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ
อยากได้เงินหมื่นค่ะ
อยากลดน้ำหนักค่ะเผื่อจะได้มีแฟน
ก็ควรลดแล้วค่ะ ดูตัว
สงสัยจะต้องซื้อผู้ชายแล้วแหละ
เอาไปกินชาบูค่ะ ติด
กินเยอะไปมากกว่านี้
ศัลยกรรมอยากสวยอยากได้ผู้ชาย
ตอบได้จริงเหรอคะ
เอาเลย
เอาไปซื้อโฮสทอมค่ะ เหมาหมดเลยค่ะกี่ดิงก็เหมาหมดเลยค่ะ เอาหมดค่ะเอามาลายล้อมข้างๆกัน
ชาบูเหมือนเดิมค่ะหมูกระทะ
และนี่เป็นเพียงแค่ภาพบรรยากาศบางส่วนของแคมเปญลดน้ำหนักของร้านทองเอกจิวเวลรี่ แล้ว EP ต่อไปเรามาดูกันว่าแต่ละคนต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง และความพยายามของใครจะส่งผลให้ไปสู่เส้นทางของชัยชนะ แล้วพบกัน EP ต่อไปนะ